สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เรียกได้ว่าคู่รักคนบันเทิงหลายๆคู่ต่างก็มีเบบีกันมากมายเลยทีเดียวและอีกคู่ที่น่าจับตามองก็คือคู่ของเจนนี่ยิวที่เจ้าตัวก็ลุ้นว่าจะได้พร้อมๆกันทีเดียว2คนเลยไหมต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นก็ตื่นเต้นกันหนักมากและตอนนี้ก็มีภาพสวีทถ่ายพรีเวดดิ้งเตรียมจัดงานแต่งงานเร็วๆนี้ล่าสุดหนุ่มยิวและเจนนี่ว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็ได้เดินทางไปทำอัลตราซาวด์เบบีน้อยนำภาพมาอวดพร้อมกับเฉลยว่าเป็นเบบีแฝดหรือไม่เพราะมีคนไถ่ถามกันเข้ามาเยอะโดยสาวเจนนี่ได้โพสต์ภาพตัวเองและหวานใจควงคู่โชว์ภาพอัลตราซาวด์เจ้าตัวเล็กพร้อมด้วยข้อความระบุว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่พาน้องมาหาคุณหมอสรุปคือไม่แฝดนะคะน้องมาคนเดียวจ้าตอนนี้9สัปดาห์แล้วค่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นหญิงหรือชายกันอีกทีนะคะขณะที่แฟนๆก็พากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เจนนี่เพราะช่วงนี้เจ้าตัวแพ้หนักมากและให้เจ้าตัวรักษาสุขภาพมากๆบางส่วนก็เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ